สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านแอบหวั่นสภาพผู้คนยืนแออัดระหว่างรอคิวหน้าธนาคารเสี่ยงเป็นคลัสเตอร์ใหม่จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพลงในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดหลังจากที่พบประชาชนจำนวนมากยืนต่อแถวเพื่อรอทำธุรกรรมที่ธนาคารในย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจนมีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความห่วงใยว่าอาจเกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดหรือไม่เนื่องจากต้องไปรอคิวและยืนแออัดในจุดดังกล่าวเป็นเวลานานถึงเรื่องนี้ทางด้านเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 1ได้ออกมาแชร์โพสต์พร้อมแสดงความคิดเห็นโดยมีเนื้อหาระบุว่าอีกหนึ่งปัญหาที่มีความเสี่ยงสูงและอาจเกิดการติดเชื้อได้ความแออัดจากการไปธนาคารสาขาไม่ว่าเงินผู้สูงอายุออกหรือการไปยืนยันตัวตนยังไงรักษาระยะห่าง save ความปลอดภัยกันไว้มากๆขอเจ้าหน้าที่ดูแลเว้นระยะห่างหน่อยครับคนปากเกร็ดทั้งนั้นณเทศบาลนครปากเกร็ดขณะเดียวกันหลังจากภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยจัดระเบียบในจุดดังกล่าวอย่างเร่งด่วนขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ